สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาดูนะครับ วันนี้ มาโละป่าอ้อยนะครับ โละป่าอ้อยนะ ป่าอ้อยเป็นยังไงนะครับ มาดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่า ตอนแรกเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ มันจะเป็นแถวอ้อยที่เขาปลูกอ้อยนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ครับ เป็นอย่างนี้ครับ แต่มันจะขึ้นไม่ค่อยดีนะครับ แล้วบวกกับว่า เขาน้ำมันใกล้นะครับ เนี่ยบ่ออยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นไหม รถไถเดินตามจอดอยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจโละนะครับ ตรงนู้นด้วยนะ ตรงนี้เป็นป่ามันนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ ก็เลยไม่ได้มันนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันพื้นที่มันแย่ขนาดไหนนะครับ หัวต่ำนะครับ กลางสูงท้ายสูงนะครับ อันนี้ปรับไปแล้วนะ ตรงนี้ประมาณสัก1ไร่นะครับ ประมาณ1ไร่เลย อันนี้มารับจ้างนะครับ ไม่ใช่ที่ตัวเองนะ เนี่ยครับ ต้องปรับให้ slope อย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวเราไถอีกรอบนึงนะครับ เราก็ใส่น้ำนะครับ คุณเวลาดันนะครับ ใช้ผ่านหน้าดันนี่แหละครับ ชั่วโมง500นะครับ เวลาดันน่ะ คุณดันเสร็จนะครับ คุณต้องไถก่อนแล้วให้น้ำนะครับ คือถามว่าให้อย่างนี้ได้ไหมได้ ถ้าเป็นหน้าฝนนะ คุณจำไว้นะ คุณ ฟังไว้นะครับ ได้นะครับ ใส่น้ำแบบนี้แต่เป็นหน้าฝนนะ คือเราปลูกไปเนี่ย ฝนพรมฝนอะไรบ้างเนี่ยได้ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนนะคุณต้องไถนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าน้ำที่เราให้ไปเนี่ย มันไหลลงล่างอย่างเดียวนะครับ มันไม่ซึมดิ่งลงนะครับ มันจะไหลออกนะครับ มันไม่ดิ่งลงนะ ความชื้นคือดินมันไม่อุ้มน้ำนะครับ พอเราหยอดไปเนี่ยมันขึ้น แต่ว่า มันอยู่ไม่ถึง20วันตอนเราทำรุ่นได้นะครับ เราต้องไถก่อนนะครับ ไถรอบแรกแล้วก็ดันเสร็จปุ๊บ ไถอีกรอบนึงนะครับ ดึงน้ำนะครับ แล้วรอให้หมาดปั่นหยอดได้เลยนะครับ เนี่ยคุณดู ผมก็ลืมไปนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ว่าที่มันแย่ขนาดไหนมัน ต้องปรับยังครับ อันนี้ผมปรับเสร็จแล้วนะ ไร่นึงเนี่ยผมใช้เวลาปรับ3ชั่วโมงนะครับ มันขึ้นอยู่กับความยากความง่ายนะครับ ไถก็230นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยเวลาเราดูที่นะครับ เราไถเราอย่าเพิ่งไถนะครับ เวลาเราดูพื้นที่เราเล็งอะ เราต้องลงรถมาดูนะครับ เนี่ยคุณต้องมาดูนะครับ แล้วเราจำเอาไว้นะ ตรงนู้นสูงต้องมาตรงนี้ มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องดันหน้าเดียวไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่คุณดัน หน้านี้ขึ้นมาไม่ใช่นะครับ คุณต้องพิจารณาก่อนนะครับ ตรงนี้มันต่ำใช่ไหมเมื่อเขาเรียก ก่อนดันนะมันตรงนี้มันต่ำ คุณก็ดูนะครับ ตรงไหนมันสูงนะครับ ของไร่อะ คุณดันมาก่อนนะครับ คุณจำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไถแล้วเดี๋ยวค่อยดันก่อนนะครับ ดันตรงที่สูงๆอ่ะ พยายามเล็งดูตรงท้ายนะครับ ดันขึ้นมาข้างบนนะครับ ไม่ใช่คุณจะดันเป็นหน้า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 ไม่ใช่นะครับ คุณต้องเล็งดูคุณต้องจำนะครับ เวลาคุณถ่ายมาแล้วเนี่ยมันดูยากนะ มันดูยากนะครับ มันจะมองไม่ออกนะเวลาขี้ไถ มันก็จะดูเรียบไปกันหมดเลย นะครับเวลาทำข้าวโพดเนี่ยมันต้องเนียบหน่อยนะครับคือแบบ slope เราไม่มีแอ่งเลยนะครับ คือเวลาให้น้ำเนี่ยเห็นไหมตรงถนนนะครับเนี่ยเขามีถนนนะเนี่ยเขาก็ทำข้าวโพดนะครับ เนี่ยเขาจะให้น้ำแค่ตรงหัวนะครับเห็นไหมตรงทางนะครับ แล้วน้ำเนี่ยจะไหลออกล่างเลยนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องเข้ามาในไร่นะครับ ต้องทำอย่างนี้นะ ครับนี่คือ เอาเป็นว่า ทำยังไงให้ได้ไร่ละ2 ตัน ep.1 นะครับผมมาดูเลยครับพื้นที่นะครับ แล้วก็เวลาปรับอ่ะเราปรับครั้งแรกแล้วเนี่ย เราไถให้เป็นนะครับคุณดูด้วยนะคนที่จ้าง เขาไถมาจ้างรถไถมาไถนะครับเขาไถแหวกออกหรือเขาไถแหวกเข้านะครับพอเขาไถแหวกเข้าข้างหน้าต้องไถแหวกออกนะครับไม่งั้นคุณไถแต่พนมเข้าเนี่ยคุณไถแต่ออกอ่ะ มันที่ดินมันจะมูๆอยู่ตรงกลางนะครับแล้วข้างล่างข้างๆอ่ะมันจะเป็นไส้นะครับ สองไส้นะครับ น้ำมันจะท่วมนะครับ ทีเนี้ย มันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับมันจะเสียนะ แล้วก็ ระบายน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับแล้วทำร่องน้ำนะเนี่ย ที่ระบายน้ำมันจะไปทางนู้นนะครับ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมไถประมาณ3 รอบนะครับ ปรับผานให้ขึ้นสุดนะครับ ไถไปร่องน้ำนะครับลงไปข้างล่างนะ น้ำจะไม่มีการเอ่อขึ้นมานะครับมันจะลงร่องไปนะครับ เดี๋ยวบอกนะครับว่า ใครที่ไม่มีรถไถอ่ะดูไว้นะครับ มันสำคัญนะครับคุณดูเขาด้วยนะ อย่าปล่อยนะครับ ถ้าคุณไม่ไว้ใจเขาอ่ะ คุณสั่งไม่ได้คุณบอกไม่ได้คุณอย่าปล่อยนะครับคุณดูดีๆนะครับ คุณปรับแขนกลางนะครับมืดไปหน่อย ปรับแขนกลางเข้าเกือบสุดนะครับ แล้วปรับ แขนนี้ขึ้นเยอะๆนะครับ ปรับผานหน้าขึ้นนะครับ ให้4ใบหลังอ่ะไม่เข้านะครับ ให้เข้าแค่2ใบนะครับ แล้ววนประมาณ2รอบมันจะเป็นร่องน้ำนะครับ มันจะกลายเป็นร่องน้ำนะครับให้ทำอย่างนั้นนะร่องน้ำก็จะสูงประมาณเพียงเอวนะครับ ให้ทำอย่างนั้นนะครับ นี่รถ50แรงนะ51นะครับ YM 351นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยผานที่ใช้ดันก็ ไม่ถึง2เมตรอ่ะ น่าจะ2เมตร9นะครับ2เมตรนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะเครื่อง50แรงกำลังดีนะครับเราทำไร่ เราไม่ต้องลงผาน3นะไม่ต้องลงผานเดี่ยวนะ เพราะอะไรนะครับลงผานเดี่ยวแล้วเราดึงน้ำใส่เนี่ย พอเราบังคับที่ความชื้นเนี่ยพอดีนะครับเวลาความชื้นพอได้เนี่ย เราจะไม่รอให้มันแห้งจัดนะครับ เวลารถจะลงปั่นนะครับมันจะติดลมนะผมเคยนะครับ นะมันจะติดลมนะครับมันจะไปไม่ไหวนะ นะครับ จนมันจะต้องรอแล้วน้ำเนี่ย คุณฟังไว้นะ ถ้าคุณลงผานสามลึกเกินนะครับ ผานสามก็คือผานเดี่ยวนะ ไม่ใช่ผานพวนอย่างนี้นะครับ เห็นไหม มันคือผานเดี่ยวนะครับ ถ้าลึกจัดนะครับ เกิน30เซนลึกลงไปนะครับ ความชื้นจะไปตกอยู่ข้างล่างแล้วบนผิวดินเนี่ย จะไม่มีความชื้นนะครับ ไม่มีความชื้นข้าวโพดไม่ขึ้นนะครับ มาดูนะครับ ผานสามนะหมายถึงผานเดี่ยวนะผานสามสี่รถใหญ่อะ ถ้าคุณถ่ายลึกนะครับ ผมบอกเลยว่า ความชื้นจะลงไปอยู่ข้างล่างมากเกินไปนะครับ ผิวดินจะ บนผิวอะมันจะไม่สามารถดูความชื้นขึ้นมาเลี้ยงข้าวโพดได้นะ ผมบอกเลยข้าวโพดไม่โตนะครับข้าวโพดเหี่ยวนะครับ10 วัน10 กว่าวันนี่เหี่ยวนะครับ2 อาทิตย์เหี่ยวเลย ถ้าคุณลงผานใหญ่อะ ผมบอกเลยนะครับ คุณต้องดูให้เป็นนะครับ ไถลึกเนี่ยไม่เกิน30 เซนนะครับ25 เซนเนี่ยกำลังดีเลยนะครับผาน24ใบ6เนี่ยกำลังดีเลยนะครับ ปรับให้พอดีแค่นั้นพอนะครับ เราให้น้ำ อิ่มนะครับ แล้วก็รอวันหยอดอย่างเดียวนะครับ ปั่นหยอดเลยสวยแน่นอนครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ โอเคนะครับ EP 1นะครับ ก็จะประมาณนี้ เอาให้ได้อย่างนี้นะครับ ให้มัน slope ลงไปนะ เนี่ย มัน slope ลงไปนะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ยเราก็ทำร่องลงไปนะครับ ที่เดียวนะ ถ้าเราไม่ทำร่องอ่ะผมบอกเลยนะครับ น้ำมันจะเอ่อนะครับ กว่ามันจะดันนะครับ ตรงเนี้ยมันสูงกว่าเห็นไหมปลายนิ้วผมเนี่ยมันสูงกว่าตรงนู้นนะครับ ถ้ามีร่องเนี่ยเดี๋ยวมันก็ดันในร่องแล้วออกไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วคุณโพดคุณเนี่ยจะได้ เต็มที่นะครับ นี่คือหัวใจหลักเลยนะครับ มันยิ่งกว่าพันธุ์ยิ่งกว่าปุ๋ยนะครับ คุณจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ คุณจะใส่พันธุ์คุณจะปลูกพันธุ์อะไรก็ได้ แต่คุณต้องทำที่ให้ได้ขนาดนี้นะครับ ถึงคุณจะได้นะ โอเคนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะครับ คุณปรับที่ยังไงนะครับ คุณใช้อะไรปรับคุณไถยังไงนะครับ คุณไปโพสต์ได้นะครับ ยินดีนะครับ เดี๋ยวเราอยากจะรู้ว่าถ้าคุณทำดีกว่านี้ คุณมีวิธีที่ทำให้ที่มันเรียบกว่านี้นะครับ เข้าไปแชร์ความรู้กันได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ